สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาปู่38 นะครับ มาให้ปู่ย้ำให้ปู่เน้นให้นะครับ มีเอฟซีคอมเมนต์มาหลายนะครับ ว่าบ่าวเฒ่ากับบ่ซื้อไก่ย่างมาฝากเจ้าดำเลยนะครับ มื้อนี้ก็เลยจัดมาสองถุงพี่ละครับท่านผู้ชม ไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างสองถุงนะครับ เอาให้เจ้าดำกับเพื่อนเพิ่นเด้อครับ อยู่นี่เพิ่นมีเพื่อนนำ แล้วก็ได้น้ำปานะนะครับ มาถวายปู่นำท่านผู้ชม อันนี้เป็นโสมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นโสมนะครับ กับโอวัลตินนะครับ กับนมนะครับ ปู่ว่าฉันได้นะครับ เป็นโสมนะครับผม เอาครับ ได้ไก่มาฝากเจ้าดำแล้ว เอฟซีเพิ่นว่ามาหลายเทื่อนะครับ บ่เอามาให้เจ้าดำ ขนมก็บ่มาให้เจ้าดำ <laughs> เอาท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับ ให้ปู่เน้นย้ำให้แต่เช้านะครับท่านผู้ชม พู้นนะครับ เพิ่นฮู้เลยพู้นนะ เจ้าดำ พู้นนะ ย่างมาอยู่พู้น เห็นบ่พี่น้อง ครับ ดำมาลูกมา มา มา พู้น อย่านอน อย่านอน มาพี่ ดำ เออ ผมดีใจ เออ เออ เอา เดี๋ยวไปวางนี่ก่อนท่านผู้ชม ไปวางน้ำปู่ไว้ก่อนนะครับ จั่งเอามาให้เจ้าดำเพิ่น กัดกันบ่ มาฝากอีกเด้อ มื้อหลัง <laughs> กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการ
ได้นมมาถวายปู่ ปู่ว่าฉันนมได้พี่น้อง ปู่ฉันนม จังไหนครับปู่
บ่มัก 7 คือเก่า
มัก 7 คือเก่าบ่ปู่
แม่น ล่างมา 7
ล่างมา 7
แต่ตัวเดียวมา ครับ 7 เอง
ไอ้นี่มา 6 มาปู่ 1 กับ 7 มา 7
นี่เด้มัน
ครับ งวดนั้น 6 มา 63 ครับ อันนี้หลักได้ปู่นี่
หลัก 10 มันแล้วล่ะ
หลัก 10 บนหรือล่างปู่
ล่าง ล่างเด่น
ล่างบ่ปู่ ครับ อันนี้งวดได้ปู่งวดที่แล้ว
นี่ก็ถือคือกัน
ครับ อันนี้งวดที่แล้ว
เออ นี่
6 มา 63 มา 63 อันนี้ 7
เด่น 7 หลายแฮงนะ
7 ใส่ 7 ยังนะปู่
นี่เด้อ 7
75 บ่ปู่
75 กันไหม <laughs> ปู่มัก 75
เออ
75 76 77 78 นี่ปู่เอานี่
ครับ ปู่ให้ปู่บอกผมมันมี 7
7 เนี่ย 5 เนี่ย
75 76 72 บ่ปู่
นี่ก็
ครับผม
10 หน่วย
อันนี้สูตรได้ปู่
ล่างคือกันเลยนี่
สูตรล่าง 10 หน่วย
เด่น 7 นี่
ครับ เด่น 7
บ่มีอันนี้ก็บ่ถืกอีก
ครับผม
เด่น 7 เห็นเข้า 7 เบิด
ครับ
75 78
75 78
76ก็ได้ได้
ครับ
มัก 72ก็ได้
72นะครับ แต่ว่าเด่น 7 เลยท่านผู้ชม
7 เด่น 7
ล่างเด่น 7 เลยนะปู
บ่ผิดเสียเลย บ่ผิดเสียเป็นเด้อ บ่มีอยู่นี่บ่ถืกเลขนี่
นี่ครับ
หลัก 10 นี่
หลัก 10 มันบ่ปู
นี่
ยาวอาลาด หลัก 10 มีจักตัวนี่ปู คือหลายตัวแท้เนี่ย
นี่หกตัวแล้วนะเนาะ บ่ผิดจักเทื่อนี่ หน้าที่สองเลยนี่ หน้าที่สองเลย
ครับผม
หน่วย 10 หน่วย 10 หน่วยนี่
ครับ
บ่ผิดจักเทื่อ
บ่ผิดจักเทื่อ
บ่ถืกเลข
ครับผม อ๋อ แต่ว่ามันก็หลายตัวที่ปู
เอาก็ยังว่า
หนึ่ง สอง
เอา สาม ให้ 7 ตัวเดียวกันว่านี่
งวดนี้ให้ 7 ตัวเดียว
เออ มันหลัก 10 มัน 7
หลัก 10 7 ตัวเดียว
มันส่วน 7 เนาะ
ครับ
7 76 77 ก็ได้ 78 ก็ได้
ครับปู
75 นี่ปูมักกว่าหมู่
75 มักกว่าหมู่ นี่บ่ปู
เออ นี่ล่ะ
วิ่ง 7 หลัก 10
นั่นล่ะ
ท่านผู้ชม
เนี่ยมันมา เดี๋ยวมันมา
ครับ
กับตัวนี้เด้
ปูว่า 7
มันส่วนตัวนี้มันบ่ผิดเทื่อนี่ก็ได้
ครับผม
มันยังนี่ มา 6 63 ยังดูหั่น
ครับ
10 หน่วยนี่
ครับ
78 นี่แหละตัวหนึ่งปูมัก
ครับ
72 78 นี่ตัวนี้
7 ได้ปู
ตัวนี้ 78 แล้วตัวนึงเด้อ
78 ตัวหนึ่งบ่ปู
นั่นแหละ
เอาท่านผู้ชม มี 75 76 72
เออ นี่มันมาของตัวนี้
ครับ เข้าตัวใดปู
78
เข้า 78
78
ครับ อ๋อ 78
นั่นแหละ มีส่วนน่ะ มา 7 แล้ว
มา 7 คือเน้น 75 บ่ปู
นั่นแหละ 75 ปูมัก
ครับ
ล่างอย่างเดียวหั่น
ล่างอย่างเดียว
บนบ่มีเด้อ
ครับ
บนบ่มี 7 เด้อ
ครับ
บนไม่มี 7 ปูบอกให้
บนไม่มี 7 นะปูเนาะ ครับผม
คือเอาล่างโลด 7 อัน เด่น 7 แล้ว
ครับ
บ่พิจารณาก็คือบอกให้เอา 7 อยู่เนี่ย
ครับผม
นั่นแหละมา
ชุดบนเนี่ยปู ชุดบนยังตัวเดิมบ่ปู
ตัวเดิมนะ ตัวเก่านะ มีเท่านั้น
แต่ว่าบนบ่มี 7 บ่ปู
บ่มี 7 ที่ 7 ที่ 7 บ่ถืกเลขเด้อ ปูบอก
ถ้าติด 7 บ่ติด บ่ถืกบนน่ะ
บ่
บนคือมี 814 50 93
นั่นล่ะ
มาครบบน
ครบบน
ฟันยังตัวไหนปู เน้นตัวไหน
95 เนี่ยปูมา
95
095
095 ได้อท่านผู้ชมเด้อ สองตัวคือ 95 ตัดนำนะครับผม 95 กับ 53 นี่บ่ปู
นั่นแหละ
โอ้
คือรวดไปคือ
ครับ เน้นที่ 095 อันนี้เด้อปู 183 กับ 193 นี่เด้อ
ร่องไว้เป็น
ร่องไว้ ครับ สองตัว 95 เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนใส่นี่ให้
95 เด้อ
เดี๋ยวเขียนไว้ให้ครับท่านผู้ชม
4 46 มึงยังสองตัว
ครับ
สองตัวนี่นี่
สองตัว
เล่น 7 อะ
หนึ่งบ่เด่นบ่ปู
บ่ บ่ 7
หนึ่งบ่เด่น 7 ตัวเดียว เอาท่านผู้ชม อันนี้สองตัวบ่าวเฒ่าตัด 95 ไว้ตรงนี้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ปูว่า 095 นะ ผู้ใดมัก เดี๋ยวว่าบ่ตัดให้ 95 นะครับ มี 83 มี 93 นะครับ แต่ว่าปู 53 ก็เน้นบ่ปู
เออ ล่องไปนะฮะ
ครับ
แต่ว่าถูกเจ็ดบ่ได้ดอก <laughs> บน 95 นี่ ห้าตัวเดียวลงท้ายคือเก่าเหรอ
ห้าอยู่หน่วย
โอ้ อยู่หน่วยอยู่ละ
ครับผม
95
95 5 อยู่หน่วย
แม่บ่า 59 ไป
59 เอา
คือมันหัว มันช่วงนี้มันสามตัวมัน
ครับ
กันอยู่เลยมัน 95 59 คือก็ได้
ครับ 095 นี่เลยมาปู 095
แต่บ่มีนี่ก็บ่ถืกเลขอีกได้บนนะ
ครับ เก้าบนบ่มีเจ็ด
บ่มีเจ็ดได้
บนไม่มีเจ็ดท่านผู้ชม
สองก็บ่มีได้มันนี่
ครับ
หกก็บ่มีอีก
ครับ
ไปติดนี่บ่ถืก ติดอยู่นี่ถืกโลดนี่ นี่
ครับ ชุดบนถูกโลดปูว่าท่านผู้ชมมาครบบน
นี่ครบบน
ครับผม
แล้วล่างเนี่ยนั่งเท้าโลดคันร่วมเบิดเนี่ย
<laughs>
มันผิดจักงวดนี่
ขันมัดนี่ติปู
เออ นี่
อย่างละหก อย่างละหกปูได้หลักสิบ หลักสิบล่าง หลักหน่วยล่าง
นั่งเท้าโลดปูให้เจ็ดตัวเดียวนี่ เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวหลักสิบล่าง โอ้ ครับ
นี่ไม่ใช่ 75 ตัวนักมันเด้อ
ครับ
75 ขันเป่าก็ 77
ขันเป่า 77
มีเท่านี้
78
ฮอดสองก็ 72
72 76 มาปู
เท่านั้น
แต่ว่าให้หนัก 75
นั่นแหละหนัก 75
ท่านผู้ชมหนัก 75
เด่นกว่าหมู่อีกอยู่นี่
ครับ หาเด่นกว่าหมู่ท่านผู้ชม เอานี่ครับ ชุดล่าง ล่างเจ็ด หลักสิบได้ติปู
เออ หลักสิบเลย
โอ้ ครับ ปูให้เจ็ดหลักสิบเลยท่านผู้ชม เอาเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ปูย้ำให้อีกรอบ ฟังความมั่นใจ นะครับ ปูก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงนี่พี่น้องนะครับ ก็อยู่ในชุดนี่แหละนะครับท่านผู้ชม ปูให้เบิ่งสูตรเบิ่งหยังนะครับ คอมเมนต์สุภาพเด้อ คอมเมนต์ดีๆ
มัก นะครับ 76 ก็ไว้ 76 นำแน่
นี่บ่ปู 76 นี่บ่
นั่นแหละ
ครับผม
คือตัวเดียวมันได้หกนะ
ครับ
ลงตัวเดียวในหกเด้อ
ครับ
บางหันลงตัวเดียวได้สาม
ครับ เน้น 75 นะปูเนาะ 76 72 78 ตัวกันตัวรองไว้ แล้วก็ชุดบน ผู้ใดมัก 83 93 ก็มาได้บ่ปู
เออ เออ ได้อยู่ ได้อยู่
เพราะว่าหน่วยบนปู่มี 3 4 5 เด้อท่านผู้ชมเด้อ หน่วยบนปู่มี 3 4 5 แล้วก็ 83 ก็ติดกับเลขวิ่งลูกสาวปู่จาก กทม 7 นี่ก็ 7 ติดชุดล่างปู่นะครับ 53 นี่ก็ติดหลักหน่วย ปูเน้น 095 เน้น 95 เพราะว่า 5 อยู่ติดหลักหน่วยบนนะครับ จังไดปูว่ากับกันกับตัวไว้นำนะครับ หามาตัวกลับ แต่ผู้ใดมักตรงๆ ก็จัดตรงๆ เลย แม่นบ่ปู
โอ้ย
อันนี้ปู
เบิ่งเขียนเอาด้วยไผสิหาใส่เอาหล่น บ่ผิดจักเทื่ออีหลีเลย
หลักสิบ เอาพี่น้อง
10 หน่วยนี่
10 หน่วยล่างนะครับ จดเอาเด้อครับ มีอย่างละหกตัว
นี่ บ่ผิดจักงวดเด้อนี่เด้อหน้าที่สองแล้วเด้อนี่เด้อ
692 740 นะครับ
หน้าที่สอง
หลักสิบนี่หกตัว หลักหน่วย 5 6 7 8 9 2 อันนี้ก็หกตัวคือกัน ปูว่าจดไว้เบิ่ง
เห็นบ่นี่เนี่ย 63 นี่เบิ่งยังหั่นนี่บ่ผิดจักงวด
ครับ
บ่มี ครับผม นี่บ่ถืกนี่
ครับปู เอา นี่ครับ จดเอาพี่น้อง แต่ว่ามันมีหลายตัว
หลายตัว
แต่ว่าปู่
ปู่ให้ 7 ตัวเดียว
ปู่ให้ 7 ตัวเดียว ครับ ปู่ให้ 7 ตัวเดียว แต่ว่าผู้ใด
5 เนี่ย ปู่ให้ 75 นี่ 75 นี่เด้อ นี่เด้อไว้หก
ปู่ 05
เออ ได้ <laughs> ได้กันเด้อ
05
เออ ได้ ได้
05
ซื้อศูนย์หางดีก็ได้เด้อเนี่ย
เพราะว่าหลัก 10 หลัก 10 ปู่มีศูนย์
นั่นแหละ
หลัก 10 ล่างท่านผู้ชม มี 692 740 จดเอา
จดเอา
หลัก 10 ล่าง
บ่ผิดจักเทื่อดอก
692 740
บ่มีอยู่ในบ่ถืกเลขนี่
หลักหน่วย 5 6 7 8 9 2 นี่ครับ แต่ว่าปู่
นี่เด้ ปู่
ให้ 7 ตัวเดียว
10 หน่วยนี่ เบิ่งดู ออกมาเห็นบ่
ครับปู่
9 9 เห็นบ่ ออกมา
ครับ
บ่มีจักเทื่อนี่ มึงยังหั่น นี่ 7 1 เห็นบ่นี่
แต่ว่ามันหลายตัวนะปู่เนาะ
หลายตัว
เอาครับผมท่านผู้ชม
นั่นละ
แคปหน้าจอพี่น้องนะครับผม นี่ครับ ชุดบน บนนะครับ มาครบบน 8145093 นะครับ หน่วยล่าง 345 โค้งสุดท้ายปู่เน้นให้ 095 นะครับผม และก็ 53 95 นะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้นำเด้อพี่น้องเด้อครับ แต่ว่าปู่ก็ย้ำมาให้ตัดเอาแน่นี่นะครับ แล้วก็ตัวรอง 183 193 ครับ 8393 ตัวรองนะครับท่านผู้ชม ชุดล่างบ่าวเฒ่าเขียนให้หน้านี้เด้อพี่น้อง ชุดล่างวิ่ง 7 หลัก 10 ปู่ว่า ในชุดหลัก 10 หลักหน่วยล่างนะครับ ปู่เน้นที่ 75 76 72 78 ตัวรองนะครับ ให้โชคดีทุกท่านนะครับพี่น้อง ให้รวยๆ เฮงๆ นะครับ ถ้าผู้ใดมักเลขวิ่งนะครับ 7 กับ 8 นะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง ให้โชคให้หมาน กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ สวัสดีครับ